ถ้าลงทุนในหุ้นกู้เนี่ย ถ้าแทงผิดตัวเนี่ย
ครับ
มันเสียหายมากกว่าหุ้นสามัญซะด้วยซ้ำ
ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยที่เศรษฐกิจมันชะลอตัวเนี่ยนะฮะ ดรมองว่า อย่างปีหกเจ็ดเนี่ยมันมีมันมีจำนวนหนึ่งเขาจะว่า สามสี่หมื่นล้านที่ที่มีการ
ครับครับ
ไม่ได้ชำระตรงตรงตรงงวดเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากหรือยังแบบนี้
ถูกถูก ถือว่าเยอะนะฮะสามสี่หมื่นล้านพวกหมายถึงว่าเงินของผู้ออมเนี่ยไปจมอยู่ในในในหุ้นกู้ที่มีปัญหา
ครับ
นะปีปีใช่ปีปีที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
แล้วปีนี้ก็ไตรมาสเดียวก็ ประมาณหมื่นล้านไปแล้ว
ปีหกแปดนี่นะ
ใช่ครับ อันนี้
หมายถึงว่าเลื่อนชำระ
เลื่อนชำระรวมทั้งผิดนัดชำระสองอย่างรวมกัน
ครับ
นะเพราะนั้นก็ถือว่ามีปัญหาทั้งนั้นแต่โอเค เลื่อนชำระ ก็อาจจะได้เงินคืน
ครับ
ที ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อืมก็มักจะยืดเวลาออกไป
นะอาจจะ ยืดขอยืดเวลา
นะ
นะเพราะว่าเงินหมุนไม่ทัน
ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้สูญเสียทั้งก้อนอาจจะได้ครบ นะครับแต่ว่าแทนที่จะได้วันนี้เนี่ยอาจจะยืดไปปีสองปีหรืออะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
ตามไปโปรแกรมของการชำระคืนอันนี้ก็จะเป็นประเด็นอีกอันหนึ่ง
ครับ คือนักลงทุนเวลาซื้อหุ้นกู้เนี่ย ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยมีใครอ่านข้อมูลกัน เขาเขาเขาควรจะเตรียมตัวอย่างไรหรือหรือมีสัญญาณอย่างไรที่จะเตือนนักลงทุนว่าเฮ้ยคุณต้องระวังนะถ้ามีถือหุ้นกู้ตัวนั้นตัวนี้อยู่
ปกติ ปกติผมคิดว่าผู้ประกันการจำหน่ายเนี่ยจะมีเอกสารชี้ชวนแล้วก็เขียน
ครับ
เขียนชัดเจนไฮไลท์ชัดเจน
อืม
นะครับว่าความระดับความเสี่ยงเป็นเท่าไหร่หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็ดูว่ามีหลักประกันหรือไม่มีหลักประกันอะไรเงี้ยถ้าเป็นบริษัทดีๆเนี่ยก็คงไม่มีหลักทรัพย์มาค้ำประกันแค่ใช้ชื่อของบริษัท
อือฮึ
ก็ขายได้แล้ว
ครับ
แล้วดอกเบี้ยมันอาจจะต่ำ นะซึ่งแน่นอนนักลงทุนอาจจะไม่ค่อยชอบแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นมา แล้วก็มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ครับ
อันนี้ก็ยังพอขายได้แต่ถ้าความเสี่ยงสูงแล้วไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยผมว่าณวันนี้เนี่ยขายยาก
อืม อืม
ขายยากจริงๆต้องบอก
มันมันพอเลยฮะที่บอกว่าแหม เอ่อหุ้นหุ้นที่มีแบรนด์เนมแล้วออกหุ้นกู้แล้วมันเชื่อได้เพราะว่า เพราะในช่วงรอบปีที่ผ่านมาแล้วก็มีแบรนด์เนมบริษัทบางบริษัทเหมือนกันนะ นักลงทุนควรจะต้องศึกษาอย่างไรจึงจะ จึงจะรู้เท่าทันเรื่องแบบนี้
ผมว่าต้องอ่านหนังสือชี้ชวนและทำความเข้าใจอย่างน้อยแล้วอย่างน้อยก็คุยกับ
ครับ
ผู้ที่จะมาจำหน่ายหุ้นกู้เรา
อืม
นะปกติก็จะมีจัดรถโชว์ทุกครั้ง
อ๋อ
นะขอให้ไปฟัง แล้วก็ตั้งคำถาม กับ บริษัทด
อย่ามองแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียว
ังกล่าว อย่าอย่าไปมองตรงนั้นอย่างเดียวเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เงินต้นคืนก็ได้หรือได้คืนไม่ครบก็ได้
อ่าฮะ
นะอันนี้สำคัญมาก
เราสามารถจะดูได้ไหมว่าหุ้นกู้ในบริษัทที่ออกหุ้นกู้ให้ดอกเบี้ยสูงมากๆเนี่ย เอ่อ มีมีภาวะภาวะเสี่ยง
แน่นอนอยู่แล้วมันมันสะท้อนอยู่ในอัตราดอกเบี้ย
ครับ
อัตราดอกเบี้ยสูงคือความเสี่ยงสูง
อืม
นะแล้วก็บางทีเราก็ดูว่า อัตราส่วนหนี้สินต่อเงินกองทุนเนี่ยกี่เท่าผมมองอย่างนึงว่าบางทีเนี่ย ถ้าลงทุนในหุ้นกู้เนี่ย ถ้าแทงผิดตัวเนี่ย
ครับ
มันเสียหายมากกว่าหุ้นสามัญซะด้วยซ้ำ
เกณฑ์เฉลี่ยของดอกเบี้ยที่นักลงทุนควรจะ ควรจะเหมาะสมนะฮะดรมองว่าประมาณเท่าไหร่สูงกว่าเงินฝากเท่าไหร่อะไรยังไง
ผมว่า สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยณวันนี้นะสภาพวันนี้คือ
ฮะ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ พอรับได้แต่ถ้านักลงทุนที่ว่าเงินไม่เยอะเท่าไหร่ผมคิดว่าซื้อเป็นกองทุนตราสารหนี้จะง่ายกว่า
ครับ อ๋อ
นะเช่นสมมติมีเงินอยู่แสนบาทเงี้ย
อืม
ถ้าจะไปซื้อหุ้นกู้มันเหมือนกับว่าแสนบาทต้องแทงอยู่ตัวเดียว
ครับ
หรือได้สองตัวอย่างมาก อาจจะ แทงผิดตัวก็ได้เพราะนั้นไปซื้อกองทุนดีกว่า
อืม คือสามารถจะขายออกได้ได้ได้ง่ายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ขายเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
กองทุนตราสารหนี้
กองทุนตราสารหนี้ถูกต้อง
อืมซึ่งคุณจะเลือกหุ้นกู้เนี่ยนะฮะมันมีอยู่มันมีอยู่หลายปัจจัยเช่นดูกำไรดูเอ่อปันผลดูเรื่องของยิว นะฮะ เอ่อหรือหรือ ดี อี ดรคิดว่าควรจะมีปัจจัยในการเลือกเลือกยังไงสำหรับนักลงทุนทั่วไป
ขึ้นอยู่กับธุรกิจนะครับ
ครับ
คือบริษัทนั้นต้องแข็งแรงผลประกอบการต้องดี
อ่า
นะ แล้วอันหนึ่งที่ดูได้คือราคาหุ้นเนี่ย
อืม
สะท้อนผลประกอบการ
อืม
นะ อันที่สองคือดูความน่าเชื่อถือของผู้บริหาร
ครับ
อันที่สามคือดูหนี้สินต่อเงินกองทุน
ครับ
นะ ว่าสูงเกินไปหรือเปล่าคือบางบาง sector เนี่ยสูงได้อย่างเช่นโรงงานไฟฟ้า
อืม
นะเพราะว่า ผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ขายหมดถูกไหมฮะ
ครับ
อาจจะไปถึง สามสี่ เท่า นะแต่ธุรกิจทั่วๆไปจะหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าสองต่อหนึ่ง
หมายถึงดีอีหนึ่งต่อหนึ่งหรือสองต่อหนึ่งใช่ไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับธุรกิจอะไร ใช่ ถูกไหมฮะ แล้วก็ต้องดู covenants ด้วยว่า บริษัทตั้งว่าห้ามเกิน ดี อี กี่เท่า
ครับ
นะ บางทีบริษัทที่มีปัญหาเรื่องชำระหนี้ผิดนัดเนี่ย ส่วนใหญ่กลับมาก็บอกว่าจะขอเพิ่มเลย
อ่าเพิ่มเพิ่มไปดานนี่
ไอ้เพดานเพดานตัวนี้
นะฮะ
เนี่ยจากสองเท่าเป็น สองจุดห้า หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะอันนี้ก็จะเป็น เป็นประเด็นแล้วก็ที่สำคัญคือธุรกิจไปได้หรือเปล่า
อือฮึดรมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันของการลงทุนในหุ้นกู้เนี่ย มันอยู่ในภาวะถ้าพูดถึงความเสี่ยงนะฮะ หนึ่งถึงสิบดรให้ให้เลเวลไหน
คือ คือถ้าเราซื้อหุ้นกู้ที่มีเรตติ้งดีๆเนี่ยผมก็ยังคิดว่าความเสี่ยงต่ำ
ครับ
อาจจะสาม สองอะไรเงี้ยแต่ถ้าซื้อแบบหุ้นกู้ที่เสี่ยงมากขึ้นธุรกิจเนี่ยชักไม่แน่นอน
อือฮึ อือฮึ
อาจจะไปถึงห้าก็ได้นะฮะ
โอ้
ก็เป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าธุรธุรกิจที่ดอกเบี้ยสูงมากๆเนี่ยหุ้นกู้ ดอกเบี้ยสูงมากๆแล้วอยู่ใน sector ที่ ไม่ค่อยน่าไว้วางใจ
ครับ
อันนั้นอาจจะแปดหรือเก้าเลยก็ได้เป็น
คิดอย่างไรถ้าเกิดว่า หุ้นกู้เนี่ย บริษัทที่เราถืออยู่เนี่ยแล้ว มีการเลื่อนชำระ หรือหรืออาจจะมีปัญหาหนักกว่านั้นเนี่ย นักลงทุนที่ถือหุ้นกู้อยู่เนี่ย ควรจะทำอย่างไร
เอ่อผมว่าจะจะ ผมว่าก็ต้องฟัง คือปกติเนี่ยจะมี bond representative
ครับ
เขาเรียกว่าผู้แทนของหุ้นกู้
ฮะ
นะซึ่งจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์หรือจะเป็นธนาคารเนี่ยมาช่วยดูแลผลประโยชน์ของ ผู้ถือหุ้นกู้
อือฮึ
ทั้งรายเล็กรายใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะจัดประชุมแล้วก็ให้บริษัทที่มีปัญหาดังกล่าวเนี่ย
อือฮึ
จะเป็น ซี อี โอ ซี เอฟ โอ เนี่ย
ครับ
มาเล่าให้ฟังว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
นะเช่นจะขอเลื่อนชำระก็ด้วยเหตุผลอะไรจะเลื่อนกี่ปีโน่นนี่อะไรก็ว่าไป นะครับแล้วเราในฐานะ ผู้ถือหุ้นกู้เราก็ควรจะเข้าไปรับฟังให้เข้าใจ
ครับ
ถ้าไม่เห็นด้วยก็สามารถยกมือถามคำถามได้แล้วบอกทำไมไม่ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้
เพราะเงินเราเองใช่ไหมฮะ
เงินเราเองฮะถูกต้องเพราะนั้นต้องใช้สิทธิ์ให้เต็มที่
อืม
นะครับ บางบริษัทเนี่ยจ่ายไม่ได้เลย
ครับ
อาจจะเป็น fraud หรือเป็นการฉ้อฉลหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็ อาจจะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายซึ่งผู้แทนหุ้นกู้ก็จะเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นกู้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ อ่า
ไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไป